Your champion.
ฉันขอลันเต่าเลยกันนะคาคูเรนเจอร์อันนี้ไม่เลือกเหรอผิดตา ผมอยากรู้ว่าคุณจะเลือกอะไรโอ้ยฮะเลือกมาหาพี่อ่ะอ้าวเปลี่ยนแล้วนี่หว่าชาลินแบบเหมือนตาที่เราเล่นวันไหนอะวันก่อนๆอะที่มันไม่แม่น
Prepare for battle.
ยิงใกล้ๆยังไม่โดนเลย โคตร so suck this game เออ
หอนนี่
Motherfucker
แทบไม่ค่อยได้เล่น
เฮ้ยของเขาบักหัวว่ะเว้นเห็นหัวเขาเป็นไอตาแดงๆไหม
The battle is about to begin.
ไม่
อ๋อ
เห็น
เออมันบักมันเป็นหัวที่ยังไม่มีไอเนี่ยต้องเวล30ก่อน ของเขายังเวล19อยู่เลยไอดีนี้ โคตรเทพ Let's go เฮ้ยเอาของ
เออว่ะ
Five, four,
เอา
three,
เก็บอันติเร็วเดียว
เออ
ได้อยู่
จัดไป
So it begins.
จัดไป
ตีแบบ
ของเขาไม่ดึงพาวเวลดีกว่าวะเขารอดึงคนอื่น โอ้ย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 ไม่อยู่ไหน
หิว
มันโดนสไนยิง
เออสไนยิง
ระเบิดว่ะ โอ้ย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  โคตร the fuck this game เลย เดี๋ยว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  เออ เว้นเออกำลังจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปฮิวไม่ทันโอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรยิงอยู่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 บอมคิง ไหนวะพาวเวล ตัวใหม่ก็ได้มา เซริสเหรือมึงเซริสเหรือมึงโอ้ยมันมีวอลหายไปแล้วสไนอยู่ไหนเห็นแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บสไนก่อนเว้นยืนนะโอ้ยแม่งมาแล้วนี่หว่า fuck มานี่ มา โอ้ยโดนใบ เอาเรื่องอยู่โอเคมาหลบในนี้ โคตรเป็นงานเป็นการเดี๋ยวรอดึงสไน โอ้ยโอ้ยกดผิด น่าจะรออีกสักแป๊บ อีกทีเดียว
เอา
โอ้ยวินวอลไปแล้ว
เออเป็นลองไลฟ์ประมาณ2 นาทีแล้วก็ไปดิ
เลย พี่ทำพี่อะไรเนี่ยเฮ้ยตายตายโอ้โหมันฮิวอ่ะ มันฮิวอ่ะเซ็งเลย เซ็งเลยแบบนี้
ไปเสา ดันแบบเนียน
ดันไปเลยนะเดี๋ยวเขามาดึงเขาออกให้ เฮ้ยไม่ดีกว่าเดี๋ยวเขาอ้อมขึ้นบนไปเก็บสไนนะ
ๆเพื่อตาย
เห็นสไนแล้วเขาสไนดอกเดียวตาย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันไม่ตายโอ้เกือบ ชิบหายแล้วโอเว่นเร็วโอเว่นมาเร็ว <gasps> ฮิว โคตรเป็นงานเป็นการ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มานี่มา มานี่ come on guy come on guy จัดไปครับผม แอนดอกซัดใครโดนฮะ ผมอุ้ยอะไรอะไร อะไรอะไรของมึงอะไร อะไรแล้วอุ้ยมันโอ้โหว้าไปไหนวะนี่นี่นี่ มานี่มาโอ้ยโอ้ยดึงไม่โดน <gasps> กูกด ulti ทำไมเนี่ยชิบหายแล้วโอ้พลาดพลาด พลาดโอเว่น ulti fail เวนเอ้ยไม่เป็นไรได้เลือดเพิ่มมาก็โคตรคุ้มค่า คุ้มค่ามากมายเพียงใด หลบในโลกก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอดึงอีตัวใหม่มา วินวอล์กอีกแล้วเหรอวินวอล์กเหรอ วินดีเซลบอดีเซล ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ ดอกเดียวจัดว่าจะ เจ็บหนักเจ็บหนักไหมล่ะหลบในโล่ไหมครับในโล่ไหมครับ โอ้โหทีมโคตรเป็นไงเฮ้ยบอมคิง ดันเสร็จไหมเนี่ย บอมคิงมาไม่ถึงหรอกเราดันเสร็จก่อนโอ้ยถึงว่ะอะไรวะ ชิบหายแล้ว มานี่ ป๊อปแปะอ้าวแม่งไม่ตายหายเอ้ย โอ้โหทีมแม่งโคตรเป็นงานเป็นการว่ะ ชอบจังเลยมีหัวฟรี โอ้ยปล่อยน้ำเห็นไหมน้ำแตก เอ้ย Be right back
3, 2.
ไม่มี ulti เลยว่ะ ulti fail โคตรกากเลย เลือดจะหมดแล้วเมื่อกี้ก็เลยกด ulti แล้วไม่รู้ไงว่ามันจะโดนแบบนี้โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งนะ ขออ้อมก่อน
ดักอันติแบบ
ขออ้อมก่อน
ทำไมมันไม่เข้าไซส์สักสามตัววะจะได้อันติ
โอ้ยไม่โดนอะไรวะ ตายแล้ว ตายตายอีกทีเดียวอีกทีเดียว เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาการเป็นงานเป็นการเป็นงานเป็นการโอ้ย snipe เหรอ snipe บอ snipe กลางโล่นครับเพื่อความปลอดภัย มาครับผมบอมคิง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 ก็มา ไหนใครอีกใครต้องการใครต้องการ โอ้ยดึงไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลย ช่างมันเถอะ ขอยืนหน่อยเฮ้ย snipe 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 เห็นแล้วเห็นแล้วผมเป็นยืนได้ไหมเดี๋ยวเขามา
เล่นเคลียร์
ไม่มีคนเก็บ snipe เลยเฮ้ย snipe อยู่ไหนวะ นี่ไง มา
ตายมึง
มา
ตาย
โอ้โหเก็บเอา snipe ไปตอนไหนวะ
ตอนไหนโดนฟ้าผ่าตาย
เฮ้ยใครมันปุ๊บจะปุ๊บปั๊บได้ยินเสียงบอมคิง ได้ยินเสียงบอมคิงได้ยินเสียงบอมคิงเสียง เออ แค่นั้นก็จบครับผมจบครับผมจบครับผมครับผมครับผมอีกทีเดียว savage savage อะไรหนีนี่ไอ้นี่ต้องการอะไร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 โอ้ยดึงไม่โดน <gasps> โคตรกากโคตรกากเลยมึงทำกูกากจึ๊บ บอมคิงอยู่ไหน อ้าวอดลากไปกินในน้ำเลยชิบหายเอ้ย อะไรนี่ตัวใหม่ตัวใหม่
หลังเข้าวันคิง
เดี๋ยวเห็นละเดี๋ยวนะไหน ฮึบไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรขอแค่ได้ยิงสักหน่อยก็อ้าวอดเลย อดเลยโอ้ ใครมันยิงอะไรลูกๆมาเนี่ยฮะ ต้องการบอกเอ้ยไม่โดนอีกแล้ว <laughs> ทำไมว่าบ่อยจังอันติแล้วกันตบตบเขาเรียกว่าตบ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  ตบ ตบตบมานี่ ตบ เจ็บเรียบเจ็บเรียบ เออโหล <laughs> โง่ก็ไปติดตันมันอีก โอ้โอ้โอ้อะไรเสียชีวิต กินซ่าตายแน่ๆ ใครอีกบอมคิงบอมคิง เดี๋ยวบอมคิง
หลบไปฮีน
โอ้ ตาย ฮึบ ขอหิวก่อน โอ้ ไม่ตายเหรออยู่ไหนอ๋อนี่ไง
ยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลบฮีนหลบไปฮีน
เป็นงานเป็นการเป็นงานเป็นการอะไรอันติใครอันติใครให้มันรู้อันติใครให้มันรู้ โอ้ยโอ้ยโดนดูด ดูดดูด ดูดโอ้ตาย
ดัน
ตายอ่ะ โคตรดิสเกมเลย ดันได้ไหม ได้อยู่หรอมั้งจบแล้ว หรือเปล่ายังอีกเหรอ ยัง
อีอิตาลี
เวนที่ไป อุตส่าห์จะช่ำชอง อดได้เลยทันทีอุตส่าห์จะได้แล้วโดนดูดปุ๊บ ไอ้โดนดูดหรืออะไรวะอันติบอมคิงเอ้ยหรืออะไรตายอันติบอมคิง หรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้อันติบอมคิง แล้วก็บอมคิงตีตายหรือเปล่าวะ
หนีไปฮีน จับหนีไปฮีน
โคตรเอาอะ
Victory.
เต็มที่เลยครับ แหมบอมคิง damage 34,000ทีมมัน ส่วนเรา damage 44,000 What
โอ้โห
the fuck this game แล้ว
นิดเดียวไม่ก็ไม่อัพ
ดวงตา อะไรไม่อัพเวลเหรอ
เวล
ดวงตาของฉันมันมืดมินเท่เดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้ RainbowRune มี Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่กดไลค์นะครับสามารถพิมพ์หาคำว่า RainbowRune จากใน Facebook ได้เลยนะครับหรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์แล้วก็สามารถกดเข้าได้จากลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับการอัปเดตคลิปจากผมก่อนใครเลยหรืออาจจะไม่ก็ได้อย่าลืมเข้ามากดกันเยอะๆนะครับ